เอาละครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลันนี่ เอฟเอฟ อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะไปเล่นเซิร์ฟ เราจะไปเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับเดี๋ยวผมทำการไปเข้าเซิร์ฟอินโดเลยนะครับไปดูกันว่าเขาจะแบบแจกอะไรบ้างแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ เราจะไปปลอมเป็นโปรนะครับ โปรอัดตัวนะครับ เดี๋ยวเราไป รหัสไหนวะที่กูเล่นอะ น่าจะเป็นอันไหนวะมันจะมีชื่อขึ้นอยู่ปะ อันนี้ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะผมว่า ผมว่านะ ผมว่าน่าจะอันแบบ พายุประสิทธินี่มันผมโปนะ อันนี้ใช่เลย อันไหนวะเซิร์ฟอินโดอันไหนวะ อันนี้วาลุยอะไรเนี่ย ผมว่านะ เป็นบายแคทนะครับ ลองกดเข้าไปดูก่อนถ้าไม่ใช่ก็กด โอเคครับวันนี้อินโดนะครับ ชื่อไม่โคตรทุเรศเลยเซนเซอร์เซนเซอร์ไม่ต้องดูไม่ต้องดูใครพิมพ์ไม่รู้นะครับไม่ใช่ผมนะครับ โอเคเขาแจกเป็น อะไรไว้เลย ภาษาฝรั่งอ่านไม่ออกเลย อ่านได้แต่ buffalo อะ ไปดูในส่วน Lucky Royale นะครับ นี่ครับเฮ้ยเยสเอามาขายอะไรเงี้ย นี่มันจะมีซองใหม่เข้ามาครับทุกคน เป็นซองแบบ คล้ายไททันเลยนะครับ เนี่ยมันโก้มากเลยมันโก้อะถือมันโก้มากเลย นี่ผมอยากได้สีละ อยากได้สีฟ้ามากเลยนะครับ แบบ สีฟ้าแบบดีสุดแล้วนะ นี่อันนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ว่ามัน อันนี้มันลั่นหนึ่งไงแต่มันก็ถือว่าดีอยู่ อันนี้มันลั่นสองนะครับ อันนี้ปืนกากครับอย่าไปซื้อ ในประส่วนในลัคกี้รอย่อเป็นชุดนี้เอ้ยเยส มันเท่มากเลยนะครับทุกคน มันเท่มากเลยอ่ะทำไมไทยไม่มีวะ นี่ครับ เป็นส่วนของบัตร ได้ข่าวว่าแจกบัตรสร้างห้องกันด้วยนะ ผมก็ไปรับนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นบัตรสร้างห้องของเขากันนะครับและบัตรสร้างห้องแบบเซิร์ฟนี้นะ มีอะไรจะบอกจริงๆเลยนะครับก็คือ มันชอบล็อก บางทีนะมันก็จะเข้าได้เป็น ส่วนเยอะส่วนมากมันจะแบบ เข้าไม่ได้นะเดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมดคู่หูตัวกวนนี่มันจะพูดภาษาฝรั่งไหม เขาไม่ทันตลอด ไอ้เหี้ยเรา ไม่ดีกว่าครับทุกคน เราจะทำยังไงดีวะ อยากเล่นกับเขาบ้างทำยังไงดี โอเคครับเราเข้ามาได้แล้วนะครับ เราดูกันว่ามันจะกดชาติไหนนะครับ โอเคนะเราลองตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ โอเคนะครับ สรุปคือเขาไม่กดให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาห้องแบบ อะไรดีวะห้องที่คนกด ไวๆอ่ะ ห้องนี้จะกดไหมผมว่าไม่น่ากดมันแบบโคตรกวนตีนเลยนะทุกคนมันแบบ ทำไมคนเต็มแล้วมันไม่กดผมก็งงเหมือนกันนะครับ โอ้ หมดปัญญาพวกมึงจริง เดี๋ยวเราไปลองเล่นโหมด 4v4 นะครับ เราไปดูโหมด 4v4 เลยนะครับ ว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนกันนะครับ ไป โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ แต่ไปดูกันว่า ความโหดของคนอินโดนีเซีย มันจะโหดกับคนไทยเท่าคนไทยยังไงครับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกไอ้ดันทัวร์นาเมนต์มาด้วยแหละประเด็นเนี่ย เออใช่ใช่เดี๋ยวนี้ผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟไทยเลยนะแม่ง ไม่อยากเล่นแบบ มันชอบแบบ ไม่รู้อะ แบบดันทัวร์มันชอบดันทัวร์ ไม่รู้แหลกแหลกแหลก เอานะ กูปิงนี่ไอ้เหี้ย ควาย เดี๋ยวตัดไปตาต่อไปเลยนะครับมุ่งเน็ตปิงแม่ โอเคนะครับ มาที่ตาต่อไปนะครับ ไปดูกันครับโชว์ ทุกคนอย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ ว่าคลิปหน้านะครับ ก็จะลง คลิป Minecraft นั่นเองนะครับ เป็นคลิปรีวิวสวนสนุกของที่ทำเองกับมือนะครับ เป็นน้องแบงค์แล้วก็ผมเป็นคนทำนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่ง เดี๋ยวร่วงไปซะ นะครับผมนะ อินโดไม่ชุบกันโคตรแบบ อินโดไม่ชอบชุบแบบชอบชุบกันนะครับ โอเคครับฝีมือคนอินโดก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่เขาก็เก่งนะเก่งเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องอัดตัวแล้วสเต็ปแบบอัดผิวนะครับผิวหนู ก็ผิวก็บ้าอะไรทุกคนใจอ่อนมาก ดูครับ ดูครับ คนอินโดแม่ง เอาเรื่องละเอาเรื่องละชนะเลย โอเคครับชนะชนะ โอ้แบบเสียเปรียบเลย มาที่ตาต่อมานะครับ ซื้อเป็นเกาะแล้วกันนะไม่ซื้อหมวกหรอกนะตัวเละเลย เพื่อนเรานะครับก็เติมเก่งแต่เล่นกากนะครับเซิร์ฟอินโดนี่แบบเติมโคตรเยอะเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ดาวน์โหลดชุดไว้เขาก็เลยไม่เห็น นี่มันจะเป็นรองเท้าฟุตบอลแล้วก็เป็นเสื้อฟรีไฟ เยอะนะครับเป็นเสื้อที่อันนี้แบบ CR7 นะครับได้มายากมากนะครับ แต่เซิร์ฟไทยนะแต่เซิร์ฟอินโดไม่รู้น่าจะแจกหรืออะไรไม่รู้ แหลกแหลกแหลกทุกคนแหลกมาก แหลกแหลกแหลกโอเค ลงทัวร์ละ เอาแป๊บนึง แค่ตาเดียวก็พอนะมันจะบอกแอดมันจะบอก เฮ้ย กูเน็ตปิงนี้อ่ะ ตกใจ เล่นแล้วก็โหดเกินนะครับ โอ้โหแม่งมันลัดไม่ได้ลัดหรอกมันเก่ง เก่งนะเดี๋ยวยับเราจะดึงหัว เพราะว่าอัดตัวก็มีส่วนชนะได้ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเน็ตปิง ไปตาต่อไปกันเลยครับโอ้โหในคลิปจะยาว ไม่รู้ ไม่เห็น ยังบ่มา โอเคครับมาครับเมื่อกี้ยังไปเล่นเล่นเล่นลาลาลาอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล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 านะครับ ใครที่ไม่กดไลค์ขอผีตามบีบคอตายนะครับ เราจะใช้หมัด ทะลวงไส้ของเรานะครับจัดการกับพวกไก่ หมัดทะลวงไส้ กำจัด จุดอ่อน นี่นะครับกำจัดจุดอ่อนเลย คนมันอ่อนครับ ยิงหัวระยะแบบนี้มันแบบยากมากนะครับยกเว้นในคอมมันจะเข้าทุกเม็ดนะครับแต่สำหรับผมนี้ไม่ต้องการทุกเม็ดเลยนะครับ เม็ดเดียวจบ โอเคนะครับมาที่ตาต่อไปนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ไม่กดซับ สวยกันกดซับสวยกันกดซับ กดทำไม กดทำไมกดเพื่อให้กำลังใจกดเพื่อให้กำลังใจ โอเค เราเปิดไมค์คุยกับคนอินโดแป๊บนึง